ทางการของรัฐบาลไทยเนี่ยนะครับโดยทางด้านของ สมอนะครับสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่าสมอเนี่ยนะครับ ไปตรวจเจอสินค้าที่ขายผ่านออนไลน์ทั้ง Lazada และ Shopee ไม่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมเป็นมูลค่ารวมกว่า สามสิบ ล้านบาทโดยส่วนใหญ่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าและหนึ่งในนั้นก็คือหม้อทอดไร้ไขมันสุดฮิตของพี่ไทยที่ชอบซื้อผ่านออนไลน์นะครับ เรื่องนี้คุณวันชัยพนมชัยนะครับเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่าสมอเนี่ยแกเป็นคนเปิดเผยเลยนะครับมีตัวเลขว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสมอเนี่ยเขาเพิ่มความเข้มงวดมากในเรื่องของการที่ประชาชนคนไทย ซื้อของผ่าน อีคอมเมิร์ซ หรือว่าระบบออนไลน์เว็บไซต์ social commerce อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าการเจอมาตรการโควิด สิบเก้า ปิดล็อกห้างสรรพสินค้าเพิ่งผ่อนคลายได้ไม่นาน รวมถึงขณะนี้มาตรการหรือความคุ้นชินที่ชอบนิยมสั่งของผ่านออนไลน์เนี่ยทำให้ผู้ประกอบการที่ผลิตสินค้าแล้วนำเอาสินค้าของตัวเองไปเปิดหน้าร้านบนเว็บไซต์ อีคอมเมิร์ซ ระดับชื่อดังของโลกหรือไปมีหน้าร้านหรือเป็นการขายก็แล้วแต่ผ่านหน้าร้านหรือจะมีหน้าร้านของตัวเองและเชื่อมไปต่อกับตัวของ อีคอมเมิร์ซ ค้าปลีกขนาดใหญ่ ได้รับการร้องเรียนจากทางด้านของผู้บริโภคเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในเรื่องของคุณภาพสเปคและที่สำคัญสมอเขาไปเจอไงครับว่าเรื่องของตรามาตรฐานสมอเนี่ยกลายเป็นเรื่องสำคัญมากๆเขาก็เลยเข้มงวดเรื่องนี้ ในการไปตรวจสอบการขายสินค้าออนไลน์ที่เป็นสินค้าที่สมอเนี่ยเขามีรายชื่อจำนวนที่สมอควบคุมอยู่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามรายการโอ้เยอะมากนะฮะซึ่งเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของประชาชนในสามสิบหกเว็บไซต์ยอดนิยมที่คนไทยชอบเข้าไปซื้อของกันนักกันหนาเนี่ยนะครับ เขาใช้วิธีอะไรฮะแม้จะมีสามสิบหกเว็บไซต์และมีหนึ่งร้อยยี่สิบสามรายการที่สมอเขาคุมไปอยู่เนี่ยเขาใช้วิธีการสุ่มตรวจจากเว็บไซต์ต่างๆเลยนะฮะทีนี้การสุ่มของเขาเนี่ยก็คุมสินค้าทุกประเภทมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าที่ได้รับใบอนุญาต เน้นหนักไปที่ไหนฮะเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีที่สมอเนี่ยเขาไม่กระพริบเลยนะฮะเขาจับตาอย่างชนิดที่เด็ดๆกันเลยนะฮะและปรากฏว่าสิ่งที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือเครื่องใช้ไฟฟ้าและในเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีแต่ละประเภทสินค้าที่มีความนิยมแตกต่างกันซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือหม้อทอดไร้ไขมัน นะครับ ในอันดับต้นๆมาคือหม้อทอดไร้ไขมัน นะฮะต่อมาเลยนะครับตู้เย็นแล้วก็พัดลมไอเย็นนะฮะและส่วนใหญ่มักจะซื้อขายบนแอปพลิเคชันของ Lazada กับ Shopee นะครับเขาก็เลยเข้าไปตรวจสอบแหล่งที่มาก่อนนะฮะและโกดังเก็บสินค้า โอ้เจอครับอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครกับสมุทรปราการสองจังหวัดมีการนำเข้าสินค้าประเภทอย่างเงี้ย ที่สมอควบคุมโดยไม่ได้รับอนุญาต เจอไปสองบริษัทฮะ คือบริษัท เจ ที แอล เจ ที แอล Stock Holding มีโกดังเก็บสินค้าอยู่ที่ซอยลาดพร้าว แปดสิบสาม พอนำกำลังเข้าไปตรวจเนี่ยเจอหม้อทอดไร้น้ำมันตู้เย็นพัดลมไอเย็นเนี่ยนะฮะที่ไม่ได้รับอนุญาตจากสมอ หกพันยี่สิบสี่ ชิ้น สิบสี่ กว่าล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นสั่งอายัดหมดเลยนะฮะต่อมานะครับคือไอ้เจ้าสินค้าตัวเนี้ยที่ขายโดยบริษัท เจ ที แอล Stock Holding เนี่ยไปขายสินค้าอยู่บน Lazada นะครับต่อมาเนี่ยนะครับอีกรายเนี่ยไปวางขายสินค้าบนแพลตฟอร์ม Shopee นะฮะก็คือบริษัท Global Enterprise จำกัด Global Enterprise ก็มีโกดังของเขาที่เขาเก็บสินค้าอยู่ที่อำเภอบางพลีสมุทรปราการ นะพอสมอเอาเอากำลังเข้าไปตรวจปั๊บบุคคลปั๊บเจอเลยฮะหม้อทอดไร้น้ำมัน แปดพันเจ็ดสิบ ชิ้นฮะไม่ได้รับอนุญาตด้วยทั้งหมดก็ตีเป็นวงเงิน สิบหก ล้านบาทก็สั่งอายัดหมดเลยนะฮะแล้วก็สั่งดำเนินการตามกฎหมายด้วยกับผู้ประกอบการทั้งสองบริษัทที่มีความผิดนำเข้าสินค้าไม่ได้รับอนุญาตงานนี้ก็โทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับก็ไม่เกินสองล้านหรือเจอทั้งสองอย่างเลยนะฮะทั้งจำทั้งปรับเนี่ยนะครับเอ่อแต่สิ่งว่า จริงอยู่คือโมเดลของการขายของผ่านระบบออนไลน์เนี่ยนะครับ Shopee กับ Lazada เปรียบเสมือนกับ Marketplace ก็ไม่ต่างอะไรกับห้างสรรพสินค้าที่อยู่ในโลกไซเบอร์ เพราะฉะนั้นโดยโมเดลของห้างสรรพสินค้าเนี่ยท่านผู้ชมครับเขาไม่ได้มีส่วนหนึ่งเป็นเจ้าของคือตั้งบริษัทในเครือนำเข้าสินค้าและมาอยู่ในห้างของตัวเองกับอีกส่วนหนึ่งคือห้างเปรียบเสมือนช่องทางของการวางขายให้กับบรรดาแบรนด์ยี่ห้อต่างๆได้มามีบูธพื้นที่ corner ภายในห้างของเขาแล้วก็เก็บค่าตรงค่า พี จี ค่าต่างๆไปนี่คือสอง สองรายได้ที่เป็นโมเดลของห้างสรรพสินค้า ดังนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ปรากฏว่าเทรนด์คนซื้อออนไลน์ตอนนี้เยอะนะครับแล้วเวลาเข้าไปเข้าไอ้สอง สองเว็บอยู่เนี่ยอยู่ตลอดเวลาคือ Lazada กับ Shopee สิ่งที่เขามองคือแม้ว่าจะเป็น ซัพพลายเออร์ หรือ vendor ซึ่งทั้งสองบริษัทนี้ก็ถูกดำเนินคดีแน่นอนเนี่ยนะฮะแต่สิ่งที่ตามมาก็คือว่าเว็บหรือแอปพลิเคชันควรแสดงความรับผิดชอบด้วยหรือเปล่านะครับซึ่งผู้ใช้บริการออนไลน์ทั้งสองรายเนี่ยถือว่าเป็นแอปพลิเคชันยอดนิยมไงของคนซื้อสินค้าออนไลน์แต่กลับไม่ควบคุมให้มีการจำหน่ายสินค้าที่ได้มาตรฐานตามทางการที่กำหนดนะครับวันเรื่องนี้เองเนี่ยนะฮะ ก็จะต้องดูครับว่าจะดำเนินคดีหรือว่าจะทำยังไงกับทางด้านของทั้งสองเว็บไซต์นี้ด้วยหรือไม่นะครับ เฉพาะความผิดนะฮะความผิดด้วยฐานโฆษณาจำหน่ายสินค้าไม่ได้มาตรฐานเนี่ยนะครับต้องเจอระหว่างโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน ห้าแสน หรือทั้งสองเด้งเลยนะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าอยู่ในความสนใจของประชาชนครับนะฮะยิ่งเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเกี่ยวข้องกับไฟไฟด้วยเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเลยนะครับยิ่งไม่ได้มาตรฐานของสมอยิ่งเหนื่อยนะครับ